Kuss Papa, Kuss Papa ไหนเลย Kuss Papa. Süß. ดูเลียเลียหัว นายช่างทำแปลงเพิ่ม Erde schön schön schwarz พวกมาโอ้ย ดินดำดีมากเลย นายช่างทำแปลงเพิ่มให้นะคะ so fleißig good exercise แปลงนี้เราก็จะมาขุด ทุกคนดูดิน ดินแข็งมาก ก็จะมา ขุดนะคะทุกคน ดู โอ้โห แข็งมาก ปรับหน้าดินขึ้นมา แล้วก็พรวนดินเหมือนกันนะคะกับ นั่นน่ะกับ แปลงพริก อันนี้แปลงผักที่ T Ning ปลูกสลัด ปลูกผักกาดแก้วที่หัวใหญ่ๆทุกคน เนี่ยค่ะ ก่อนจะปลูกเราก็หน้าดินมันก็แข็งแบบนี้นะ เราปลูกไปปีที่แล้วเราก็กลับหน้าดินเหมือนกัน โคเรบี้สีม่วงก็ลงเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาจะเดี๋ยว T Ning จะลงสีเขียวนะคะ ดูกำลังงามเลย แล้วก็ เอาขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาน้ำใส่ลงไปนะคะ แล้วก็พอ พออ่าดินกลบเสร็จแล้วเราก็ค่อยรดน้ำอีกรอบหนึ่งเนาะ ดูค่ะ <laughs> จ้ะ มาเรียอะไรตรงเนี้ยฮะ ฮัลโหล ซูเซ่น่ารักจังเลยเนี่ย หาผักเราจะ ย่างหมูนะคะในกระทะตำน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะทุกคนผักกาดแก้วต้นนี้โตแล้วโอ้ยต้น เดี๋ยวดึงเอาก่อนจนจะเป็นดอกดึงดึงจะดึง ค่ะ โอ้ย หมูก็เริ่มเลยโอ้ ย โอ้ย โอ้ยใบ ใบงามๆเลย นี่ค่ะ พริกก็งามๆเดี๋ยวก็คงจะแดงทันแล้วค่ะนี่ พริกไอโฟนนี่ยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์เลยนะคะเอ้ย ได้ยินเสียงเจ้าเหมียว ลินลี่ใช่เปล่า ลินลี่อยู่ไหนลูก ฮะ เนี่ยคือต้นนี้นะคะถ้าเกิดดอกขึ้นมาเนี่ยเป็นสัญญาณว่า ใกล้เข้ามาถึงฤดูใบไม้ร่วงแล้วทุกคน ก็จะหนาว เนี่ยเวลาช่วงเวลาแบบนี้นะคะเราจะต้องแบบตักตวงเอาไว้นะมีแบบ ปีหนึ่งก็ครั้งหนึ่งนะคะที่จะได้นั่งนอกบ้านทานข้าวทำกับข้าวนอกบ้านปลูกผักนี่ค่ะผักบุ้งสดๆจากสวนแล้วก็นี่เป็นเคลนะคะเคลต้นเคลเนาะคะน้าที่เยอรมันนะคะแล้วก็มีกะหล่ำด้วยนะคะนี่หมูหมักเองมีสามชั้นแล้วก็มี ปูอัดนะคะเดี๋ยวเราจะลงย่างเลย หอมจังเลย สี จิ้มจิ้มแบบนี้นะคะสามชั้นอยู่ไหน สามชั้นไม่ใช่สามเธอ อืม มีพริกเขียวด้วยนะทุกคน เห็นไหมมันมืดไหม อืม อืม อืมอ่ะ อยู่ด้วยกันนอนทับกันจะได้ผักมาบางส่วนแล้วค่ะทุกคน ยังเหลือ อีกเยอะเลย <laughs> อากาศขอให้อากาศดีๆนานๆ ไปจนถึงนู่นเลยได้ไหม ถึงคริสต์มาสเลย <laughs> หวังว่าอย่างนั้นโอ้โหพริกกำลังแดงเลย กำลังงามค่ะทุกคน เก็บผักก่อน โอ้ยกระหล่ำ อือหือเป็นดอกเลย ผักกาดขาว โอ้ย ถึงจะแก่ ดูค่ะ อือหือ จะได้ต้นใหญ่มากอือ เก็บไป โอ้โห หูย หมูกระทะของเราค่ะทุกคน ผักจากสวนดูผักบุ้งผักจากสวนทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้หมู ที่หนิงหมัก อันนี้อ่ะ โอ้ยเหนื่อยไปวิ่งไปเก็บผัก อ่าอันนี้ ปูอัดนะคะ น้ำซุปของเราเดี๋ยวเราจะย่างแล้วนะคะ ผักหลากหลายค่ะทุกคนอื เดือดปุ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 ดเลยค่ะ มันก็จะเป็นสีเดือดเดือดนะคะ หอมหอมไหมคะ หอมไหมคะ ชัดไหม ชัดหรือเปล่าคะ อ้าวอ้าว กะหล่ำหัวแรก ไปออก อึ๊บ ไปอ่ะ โอ้โห พันยักษ์มาก กะหล่ำหัวแรกของเราประเดิม นี่ ทุกคน หัวใหญ่กว่าเพื่อนอันเนี้ย เอาไปทำอะไรทานดีคะ นี่กะหล่ำสดๆจากสวนกะหล่ำปลอดสารค่ะทุกคน มี อะไรแมงเจาะหน่อย <laughs>